คำเตือนรายการนี้เป็นรายการที่ไม่เหมาะสม มีเนื้อหารุนแรงโปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกิกกี้อีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ในหน้าเว็บ หกแปดเก้า Go เหมือนเดิมนะจ๊ะ กิจกรรมแจกเครดิตฟรี ห้าสิบ บาทยังมีอยู่นะคะ เพียงเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทานุกิปังๆนะคะ แคปหลักฐานแล้วก็ส่งเข้ามาในหน้าไลน์เลยนะคะ ใต้ลิงก์นะ มา วันนี้เราจะมาปั่นสล็อตกันนะคะ ช่วงเวลา bonus time ของเกมแพนกวินน้อยคอยรักนะคะ จอมทุบของเรานั่นเองนะ ไป วันนี้เรามีทุน สองร้อย นะคะ ทุนน้อยมากๆ ขอปรับ bet ไปที่ ห้า บาทนะจ๊ะ ไปเลย กด auto นะคะ ไปเลย เกมนี้นะคะก็เล่นง่ายนะคะ ง่ายมั้ง <laughs> ไม่ง่ายก็ไม่ยาก ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย เออ เธอบอกกลับไปกลับมาอยู่ไหม <laughs> ไป เกมนี้นะคะ ถ้าตอนนี้ก็คือจะไม่มี scatter นะ ถ้าสมมติว่าเราเราเก็บ combo ได้เรื่อยๆ จนน้ำแข็ง น้ำแข็งสี่มุมมันทุบออกหมดอะ เราก็จะเข้า free spin นะคะ ไม่ใช่ free spin ใช่ ใช่แหละ เออ อหย่างวะ <laughs> เอามันไปลอยกระทงเถอะ นี่เรา เราถือไฟเย็นมาด้วยนะเนี่ย เตรียมลอย ลอยตัวเอง มาแล้ว เนี่ยเห็นไหมคะ พอน้ำแข็งสี่มุมมันหายไปหมดแล้ว ก็จะเข้าโบนัส respin เออ เล ไป โอ้ย สี่สิบหก มาบยอทอจ้ะ ป๊าไปอีก สีม่วงก็คือนะคะ สีม่วงก็ถ้าถ้าแตกสีสีม่วงนะคะ ก็จะได้เป็นสะสมเป็น free spin แต่ถ้าได้สีฟ้าก็จะสะสมเป็นตัวคูณนะ ไปลูก แตก เข้าอีกไหมรอบนี้ ต้องเข้าแล้วแหละจังหวะนี้ มา เฮ้ย bonus time คือเลิศนะ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะ อยู่ใต้ลิงก์ด้านล่างนะคะ กลุ่ม bonus time ของช่องกิกกี้เองนะจ๊ะ มันเลิศนะ มันจึ้งอยู่นะ เบิง โอ้เศร้าเจ็ดบาทไว้บยอทอจ้ะ ไปต่อ อย่าสิมายอมแพ้จ้ะ เหรียญมาปานนี้แล้ว <laughs> การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ อย่าเรียน อย่าลอกเลียนแบบนะจ๊ะ เล่นเพื่อความสนุกสนานกับความบันเทิงนะคะ ทำคลิปขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานนะจ๊ะ ไง วันนี้เปลี่ยนโฉมจ้า เปลี่ยนโฉมมาเป็นมันฝรั่งโปเตโต้ เสียบไฟเย็นด้วย <laughs> มาแล้วจ้า เออ อีกสองอัน นั่นแหละ หนูดีมาก เลิศ ออกมาทุบไว้ไหว้เขา ขอแบบปังๆเด้อ ทุนสองร้อยก็ได้ พอได้ค่าขนมมื้อแลง นะจ๊ะ มาแล้ว เห็นไหมคะ จะสังเกตดูนะ นี่ คูณสอง ได้ไหม ได้ free spin เพิ่มหนึ่งครั้ง โอเค ยังคูณสองอยู่เด้อ อุ้ยสวยมากแม่ ดูปลา <laughs> ทำหน้า ทำหน้าเหมือนปลาปักเป้านะคะ สี่ร้อยยี่สิบ สวยเลิศ เลิศ ไปต่อ ไปเรื่อยๆเลยจ้า อย่าหยุด อย่ายอม อ่ะ เออ ได้อยู่แหละ อุ๊ย ตายอีกแล้วจ้าแม่ <laughs> เยี่ยมมาก อืม ตัวคิวได้อยู่นะจ๊ะ เงินรางวัลรวมนะคะ ตอนนี้ ห้าร้อยสิบสี่ แล้ว ไป เออ ต่อเรื่อยๆเห็นไหม ความปังนะแม่ อืม สีฟ้า อ่า ปลายิ้มนะแม่ คูณไปเลยจ้ะหนู ตอนนี้คูณสี่แล้วจ้า เออ หมดแล้ว <laughs> หกร้อยห้าสิบสองนะคะ โอ้ ถือว่าโอเคอยู่เด้อ ว่าไม่ได้แล้วเนี่ย กด ไปต่อ เออ ปั๊บ แล้วมีทุนแล้วเราก็เพิ่มเบ็ดนะคะ อย่าลืมนะ เออ ค่าแต่เบา <laughs> มา เพื่อขอเพิ่มเบ็ดยี่สิบแล้วกัน เออ เลือดบ่ล่ะ จะได้ไหม เบ็ดยี่สิบ ไม่ เคินทางนะมันคือเป็นแบบมิดมิดอยู่ โอ้ มิดจัด เด้อ ขอสามสิบ เออ ถ้าเราไม่ได้เบ็ดยี่สิบเราก็เพิ่มขึ้นนะคะ ตัดได้ที่เรามีทุน มา ทุบดีๆหนู สวย ไปต่อ อย่าหยุด เออ อย่างนี้ล่ะลูก มันน่ารัก สุดตาด ไปเจ้า นะคะ อย่าลืมกิจกรรมหน้า กิจกรรมนะคะ ทุกคนแจกเครดิตฟรี ห้าสิบบาทเนาะ เดี๋ยวจะลืมกัน ฮู้ โอ้ เรียกเต็มจอได้ไหมแบบนี้ กำลังสิว่ากิจกรรมไหม งาม เลือด ปัง นะคะ กิจกรรมแจกเครดิตฟรี ห้าสิบบาทนะคะ ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องทานุกิปังๆนะจ๊ะ แคปหลักฐานส่งเข้าไลน์นะคะ ใต้ลิงก์นะ ส่วนกลุ่มนะคะ กลุ่มโบนัสไทม์ก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวกีกี้จะพาเข้าฟรีนะจ๊ะ โอ้โห ปลาไม่มาเมื่อกี้ ถ้าปลามาแบบปังเลยนะเมื่อกี้ <laughs> เออ อุ๊ยแต่ว่าโบนัสไทม์ของแพนกวินวันนี้ถือว่ามาดีนะคะ คือแบบน้องจะแตกแถวซ้ายมือเยอะดีอะ สวย ตอนนี้เราก็กำไรอยู่นะคะ ประมาณห้าร้อยนิดๆนะ พอได้ค่ากับเขาตัวละสัว มา มากระโดดทุบอีกละหนู ขอแบบปังๆเด้อเบสสามสิบมื้อนี้ อุ๊ย สวยนะแม่ ว่าไม่ได้ อู้ดูปลาหมึก <laughs> อุ๊ย ไป ปากแห้งนะคะ ปากแห้งนิดหน่อย ขอทานโทษนะจ๊ะ หกร้อยแปดบาท เด้อ ตาชู ไปต่อค่ะ ตอนนี้เงินเราขึ้นพันแล้วเนาะ ขออนุญาตปรับเบ็ดไปที่ห้าสิบนะคะ เราจะไม่อยู่กับเบ็ดเดิมนะคะ ที่แตกไปแล้ว จะไม่ค่อยอยู่ในเบ็ดเดิมนะจ๊ะ ก็คือถ้ามันแตกไปแล้วเราก็เพิ่มเบ็ดนะคะ เออ มา แตกได้หน้าไปจ้ะ สวย แตกอีก มาอีก ขออีกที โอ้ ไม่ได้เถอะ สวย แตกไหม โอ้ แม่แตกข้างหน้าด้วยนะ เปอร์เซ็นต์ยากถ้าไม่แตกข้างหน้าเนี่ย ไอ้น้ำแข็งสี่มุมเนี่ย เปอร์เซ็นต์การมายากมากแม่ เนี่ย <laughs> เพิ่ง เพิ่งพูดให้ อุ้ย แต่ปังอยู่นะ อุ้ย อุ้ยแม่ เบ็ดห้าสิบ มาจ้า ตบมือไปที เลือด ตืดด ตืดด เพลงแดนต้องเข้าแล้วไหม ขอคูณหนักๆ ได้ไหมแม่ อุ้ยสวยอยู่นะเลือด ว้าว ทุนสองร้อยจ้ะแม่ ว้าว คือแบบได้ว้าวทุกช็อตเลยอะ เออเลือด นะจ๊ะ พันกว่าแล้ว อู้ สามร้อยเบาๆ คูณสามนะคะตอนนี้ เออ ได้ free spin เพิ่มแล้วเห็นไหมสองครั้ง โอ้ เก็บสีม่วงมาเพิ่มจ้า ล่าสุด อีกสามครั้งได้ อีก ไม่ใช่ สีม่วงอีกสามอัน เออ ปลาปักเป้ามาจ้า <laughs> ทำหน้าเรียนแบบปลาปักเป้า ตอนนี้คูณสี่แล้วจ้าแม่ เออ <laughs> เอี้ยตลกหน้ามันอะ สตันแป๊บนะคะ อีเหี้ย ปังมาก อุ้ย พูดไม่ออก <laughs> เหี้ยมาก เอ้ย ปังมาก แตกเมื่อกี้ เงินรางวัลรวมขึ้นมา ห้าพัน กว่า อุ้ยแล้วดูแตกเรื่อยๆดีทุกคน ไม่อึ้งได้ไง ไม่อึ้งก็บ้าแล้ว โอ้โห ใจเต้นตุบๆ ตุบๆ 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 เลย สวยอีกแล้วจ้า คูณห้านะคะตอนนี้ เอี้ย เงินรางวัลรวม ห้าพันแปดร้อย เลยอะ โอ้ ตาดมากแม่ เอี้ย ห้าพันแปดร้อยห้าสิบสอง ทุนสองร้อย <laughs> เอี้ย ได้มา หกพันเจ็ดร้อย นะคะ วันนี้นะคะ ได้เยอะเลยแหละ มือเยอะมาก วันนี้เราก็พอกันแค่นี้นะคะ อย่าลืมกิจกรรมนะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ช่องทานุกิปังๆด้วยนะจ๊ะ ของกิกกี้เองค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายนะ แจกรอยยิ้มไปหนึ่งกลุ่ม กำไรล้วนๆ เลือด ปัง
Baby, I'm the reason why hell's so hot. Inferno, baby, I'm the reason why that's so fun. Inferno, baby, I'm the reason why that's so fine. Hell so hot, oh so.